สังเกตดูครับว่ามัน แคมเบรียนนะครับห้าร้อยยี่สิบล้านปีก่อนนะครับ มัน <coughs> เดี๋ยวเข้าสู่เข้าสู่ยุคต่างๆนะครับมันก็ เวลาเลื่อนไปแผ่นดินแผ่นดินเนี่ยมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ นะ มันจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับตามการโคจร นะครับทวีปเนี่ยมันจะโคจรแต่ว่ามันเคลื่อนที่ มันหาคือที่หาตำแหน่ง หาตำแหน่งที่เหมาะสม ในในขณะเดียวกันสิ่งมีชีวิตต่างๆมันก็พัฒนาไปด้วย นะครับนะพัฒนาไปด้วยดังนั้น ไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันก็เกิดเป็นมนุษย์หรือเป็นช้างเป็นม้าเป็นไดโนเสาร์นะมันมันพัฒนาไปตาม พลังงานของโลกที่มันขับดันมันไปนะครับนะ นะครับอันนี้เราก็จะเห็นว่า เข้าสู่เข้าสู่ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปีนะครับดังนั้นหน้าตาของโลก มันก็ นะครับหน้าตาผ่านช่วงเวลาอุณหภูมิร้อนเย็นหนาวเย็นหนาวเย็นยุคน้ำแข็งบ้างยุคโลกร้อนบ้าง นะครับก็เริ่ม เข้าสู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบหก นะครับซีโรเรียน ตอนนี้มันก็มีสิ่งชีวิตต่างๆเกิดขึ้นแล้ว นะครับเริ่มมีสิ่งชีวิตต่างๆเกิดขึ้นแล้วนะครับในในมหาสมุทร ในดีโวเนียนนะครับ เราก็จะเห็นถึงการเคลื่อนที่นะครับ การเคลื่อนที่อันนั้นมันมันมันเริ่ม เริ่มปฏิปต่อกันนะครับนะดังที่พระเจ้าบอกว่าจะ แผ่นดินมันจะเชื่อมต่อกันมันจะเป็นหนึ่งเดียว แล้วก็แยกออก นะตอนนี้คือแผ่นดินโลกเนี่ยกำลัง เชื่อมต่อเข้าด้วยกัน นะครับแต่ว่านั้นเรายังมองไม่ออกว่าอเมริกาอยู่ไหน อเมริกาใต้อยู่ไหนแอฟริกาอยู่ไหนเราอาจจะ ยังมองไม่ออกนอกจากว่าถ้าคนใครมีพื้นฐานทางด้านแผนที่ โบราณแผนที่โลกโบราณเราก็จะเริ่มมองเห็นอย่างผมก็พอมองเห็นบ้างเป็น เป็นบางส่วนแล้วนะครับนะฮะ นี่นะครับนะ เข้าสู่สามร้อยสี่สิบห้า อ่าสี่สิบล้านปีนะครับเข้าสู่ยุคคาร์บอนิฟอรัสนะครับนะ ช่วงนั้นก็จะเกิดพวกพวกถ่านหินนะ ที่ที่เราพบถ่านหินปัจจุบันเนี่ย นะครับนั่นคือนั่นคือเกิดขึ้น ในเริ่มต้นที่คาร์บอนิฟอรัสนะครับเมื่อสามร้อย สิบสอง สิบแต่ถ้าเป็นหินปูนนะจะเกิดขึ้นในช่วง ออโดวิเชียนนะครับ ออโดวิเชียน ที่กล่าวข่าวว่าน่าจะเป็น ช่วงช่วงน้ำแข็งเนาะ นะครับน้ำแข็งนะครับ สองร้อยแปดสิบตอนนี้ จะกำลังจะเข้าสู่ ยุค ยุคไดโนเสาร์แล้วนะครับเปอร์เมียนเนี่ยตอนปลายเปอร์เมียนแล้วนะครับนะเข้าสู่ยุคไดโนเสาร์ นะครับนะนะครับ นะครับ นี่นะสองร้อยหกสิบห้าพอสองร้อยห้าสิบสองเนี่ยก็จะเข้าสู่ยุคยุคไดโนเสาร์นะยุคไตรแอสซิสนะครับนะ อ่ะผมอยู่ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ผมอยู่ตรงนี้นิดหนึ่งก็จะเห็นว่า เห็นไหมครับโลกของเราตอนนี้มัน เริ่มเป็นแผ่นใหญ่แล้วเนาะแผ่นใหญ่ทางภาษา ภูมิศาสตร์นะครับสาธรณีก็เรียกแผ่นเจียหรือว่าแผ่นแผ่นโลกแผ่นโลกส่วนแผ่นใหญ่รวมกันเป็นแผ่นเดียวกัน นะครับอันนี้ก็เป็นซีกโทษนะเมื่อกี้ผมพูดว่าด้านซ้ายเป็นเป็นซีกโลกเหนือไม่ใช่เนาะเป็นด้านซ้ายเป็นซีกโลกใต้ ด้านขวาเป็นเป็น ซีกโลกเหนือ ท่านท่านดูให้ดีนะตรงเนี้ยนี่คืออินเดียเนาะเนี่ยตรงเนี้ยคืออินเดีย อ่าอินเดียนู่นมาจากแอนตาร์กติกเมื่อก่อนอินเดียเนี่ยมันจะ มันจะแนบชิดอยู่กับแผ่นแผ่นแอนตาร์กติกแล้วก็ แอฟริกานะตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้เราก็จะพอมองเห็นนะว่า มันเป็นแผ่น อเมริกาใต้ไหมมันมีเส้นอยู่ เนี่ยมันอเมริกาใต้เมื่อก่อนอเมริกาใต้กับ กับ แอฟริกาเนี่ยมันติดกันนะ พี่น้องดูดีๆนะมันติดกันนะครับที่ว่ามันเกิด มหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ยมันเกิดในสมัยต่อมาเมื่อเมื่อ เมื่อกระบวนการของเพลทเทคโทนิกหรือการแปรสันฐานของเปลือกโลกหรือว่าการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกมันมันแตกตัวออกมาก็มันเปิดช่องว่างตรงนี้เปิดช่องว่างระหว่าง ระหว่างอเมริกาใต้กับ กับ แอฟริกาเปิดช่องนี้ก็กลายเป็นเปิดแล้วก็ยุโรปยุโรปกับ กับอเมริกาเหนือก็แยกออกจากกันด้านบนเนี่ยยุโรปนี้ตรงนี้คือฝั่งของ อเมริกาเหนือแล้วก็ นี่ยุโรปมันก็แยกออกจากกันก็เปิดทำให้เปิดช่องนะครับการเปิดช่องนี้หมายความว่ากระบวนการของของใต้ผิวโลกเนี่ยมันขยับ แต่ไม่แผ่นที่แผ่นดินเนี่ยมันมันขยับออกจากกัน นะครับเราดูต่อนะครับ นะครับ โอเคนะครับอ่านะ นี่ก็เรา เอ่อเราลองดูนะครับนะ เป็นข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์นะครับนี่ไม่ใช่โมเมขึ้นมานะ เขามีการทดสอบมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดแล้วในทางวิชาการ นะครับเห็นไหมครับ มีคำถามอะไรบ้างไม่ไม่แน่ใจมีคำถามอะไรบ้างข้างล่างนะครับโอเค อ่ะผมดูตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีคำถามค่อยตอบนะ อ๋อก็ สองร้อยสองอันนี้คือเข้าสู่ยุคไดโนเสาร์นะเห็นไหมแต่ก่อนนั้นไดโนเสาร์มันก็มันก็วิ่งอยู่เพ่นพ่านอยู่ใน แผ่นเดียวกันใช่ไหมครับมันก็มันเนี่ย เราจะพบไดโนเสาร์ในอเมริกาใต้ในแอฟริกาเพราะอะไร เพราะมันเป็นแผ่นเดียวกันมันวิ่งไปมาได้โดยอิสระเสรีไม่ไม่มีไม่มีมหาสมุทรคอยขวางกั้นมันใช่ไหมมันก็เดินไปเรื่อยๆนะครับแต่พอพอแยก แผ่นดินแยกออกจากกันมันก็เลยต้องเอ่อต้องต้องก็ก็เคลื่อนย้ายไปตามแผ่นดินที่มันเคลื่อนเคลื่อนย้ายออกแยกออกจากกันเห็นไหมครับ เริ่มเริ่มมีการแยกของทะเลเหนือทะเลใต้จนตรงกลางนะครับ เขาเรียกว่าตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นทะเลโบราณนะทะเลเททิส นะแบ่งแยกระหว่างซีกโลกเหนือซีกโลกใต้ตรงนี้นะครับ นะนะครับ แยกมาแล้วนะแยกมาแล้วครับเห็นไหมครับแล้วก็มันแยกตรงตรงตอนกลางทะเลทีชิสก่อนนะที่จะเกิดเป็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะ นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับนะหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตอนนี้ตรงนี้เป็นเกาะเขาเรียกมาดากัสการ์นะตรงนี้มาดากัสการ์เดี๋ยวมาดากัสการ์ก็จะแยกออกไป นี่ตรงนี้อินเดียนะครับสังเกตดูนะตรงนี้คืออินเดียนะครับนะอินเดียนะ นะครับ ไปต่อนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบแปดล้านปีนะ นะครับ เอ่อ เห็นไหมครับเริ่มเริ่มมีการแยกแยก นะครับแผ่นสองแผ่นออกจากกันใช่ไหมแผ่นแอฟริกากับแผ่น อเมริกาใต้เพราะตอนนี้ตอนนี้จะเกิดเป็นมหาสมุทรแอตแลนติก นะสมุทรแอตแลนติกนะครับเดี๋ยวก้อนนี้มันจะมารวมกันนะครับ กับแอฟริกาเป็นก้อนใหญ่นะครับ นะ โทษทีท่านดูแผ่นนี้นะท่านดูแผ่นนี้ครับ แผ่นนี้นะแผ่นนี้เป็น อินเดียอันนี้มาจากมาจากแผ่นนี้เนาะ เนี่ยมันจะวิ่งขึ้นข้างบนนะครับโอเคดูต่อนะครับ <coughs> สลามครับท่าน คนสองโลกสวัสดีครับน้องย่านเขียดนะนะครับ ขอบคุณครับกำลังใจสู้ๆโอเค เห็นไหมครับตอนนี้เราก็เมื่อผ่านไปหกสิบเจ็ดล้านปีตอนนี้กำลังจะสิ้นสุดยุคไดโนเสาร์นะกำลังจะสิ้นสุดยุคไดโนเสาร์ก็เข้าสู่มหายุคพาลิ เซโนโซอิกนะครับนะอย่างนั้นทะเลมันก็กว้างขึ้นแล้วก็นี่คืออินเดีย นะครับตอนนี้ผมอยากให้สังเกตที่อินเดียเนาะอินเดียนะ นะครับไม่ใช่ว่าอินเดียปัจจุบันมันอยู่แบบปัจจุบันแบบนั้นนะเมื่อหกสิบ หกสิบ เจ็ดสิบล้านปีก่อนมันอยู่นู่นซีกโลกใต้เลยนะครับซีกโลกใต้แต่กระบวนการของ นะครับถ้าเราพูดตามหลักศาสนาคือ การกำหนดหรือว่าการวางกรอบ การสร้างของพระผู้เป็นเจ้าแต่ในทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นการ เรียก plate tectonic คือคือการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกในโดยกระบวนการที่มันใต้ผิวโลกที่มัน หมุนวนอยู่นะครับเรื่องของเหล็กร้อนเหล็กหลอมละลายภายใต้ผิวโลกทำให้มันขยื่นไปนะครับนะ นะครับเห็นไหมครับมันก็ขยื่นไปสังเกตดูดีๆนะครับเนี่ยแผ่นนี้ก็คืออินเดีย นะขึ้นไปละขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปนะครับ ในการนี้ก็มาสู่ก็เปิดกว้างขึ้นเรื่อยๆท่านดูตรงนี้นะครับเห็นไหมครับอินเดียเนี่ย อินเดียมันไป เคลื่อนชนกับยูเรเซียหรือว่าเอเชียกับยุโรปเนี่ย ตรงนี้มันก็จะกลายเป็น เป็นอะไรเป็นเทือกเขาหิมาลัยปัจจุบันไง ตรงนี้เกิดเทือกเขาหิมาลัยเพราะว่าโดยแรงมหาศาลของ อนุทวีปอินเดียเนี่ยมันพุ่งชนเข้าอย่างแรงขอบไปขอบทวีป ขอบทวีปเอ ยูเรเซียหรือเอเชีย มันทำก่อให้เกิดเป็นเทือกเขาอย่างมโหฬารเลยแล้วก็ แนวสูงใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหมครับแล้วก็เกิดหลังจากเทือกเขา หิมาลัยก็จะกลายเป็นที่ราบสูงทิเบตตรงนี้คือที่เป็นที่ราบสูงทิเบตที่ก้าวที่ก้าวสู่เมืองจีนประเทศจีนต่อไปนะครับโอเคนะ นะครับนี่สามสิบสองล้านปีนะฮะมันก็เริ่มจะเข้าสู่ยุคปัจจุบันเนี่ย เห็นไหมครับตอนนี้ก็ ตอนนี้ทะเลแดงยังไม่เปิดใช่ไหมเราดูเนี่ยทะเลทะเลแดงยังไม่เปิดเนาะยังไม่เปิดนะครับ อ่า อ่า อ่าวเปอร์เซีย เดี๋ยวลองดูอ่าวเปอร์เซียเนี่ยมันผมจะมีข้อ คำพูดของอิหม่ามมาอธิบายอีกทีนะเรื่องการเกิดน้ำท่วมนะครับนะ โอเคนะครับ อ่ะ <coughs> นี่นะครับก็สิบสี่ล้านปีนะเห็นเรามีการเปิด นะมีการเปิดของทะเลแดงเกิดขึ้นตรงนี้นะครับนะจากระหว่างแอฟริกากับซาอุดิอาระเบียตรงนี้นะครับนะ แล้วก็ทะเล <coughs> เปอร์เซียยังก็ยังเริ่มเริ่มจะปิดลงนะแต่ว่ามัน มันจะมีทั้งที่น้ำน้ำน้ำ น้ำหายไปและน้ำเข้ามานะครับเกี่ยวข้องกับภูมิอากาศนะครับเกี่ยวกับภูมิอากาศ นะ เห็นไหมครับน้ำเข้าออกเข้าออกนะครับนะ โอเคก็ เอ่อเป็นศูนย์ถึงเวลาศูนย์ ศูนย์เอ่อ million year ก็คือเป็นภาวะปัจจุบันนะครับนะเนี่ย นี่คือโลก โลกรูปร่างหน้าตาของโลกที่มันผ่านการเวลาของพัฒนาการอย่างยาวนาน สี่พัน สี่พันห้าร้อยหกสิบ ล้านปี นะครับนะ สี่พันห้าร้อยหกสิบ ล้านปีจนถึงปัจจุบันนี้นะครับนะ แล้วก็ตรงนี้มันจะปิดนะครับแล้วก็มีตรงนี้เป็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับแล้วก็ไก่ แยกเป็นมหาสมุทรแอตแลนติกขนาดใหญ่นะครับซึ่งตั้งก่อนนั้นทั้ง แอฟริกากับ อเมริกาใต้เป็นแผ่นเดียวกันอยู่นะครับ <coughs> เราอย่างน้อยสุดเราสังเกตตรงนี้นะ เราสังเกตที่ที่ขอบทวีปเห็นไหมครับ นะทวีปถ้ามันเคลื่อนกลับมาเนี่ยมันจะก็จะเข้ากับพอดี นะแต่ว่า เราย้อนกลับเนี่ยนะครับเราเราลากลากเทปย้อนกลับเนี่ย จะทำให้แผ่นทวีปกับแผ่นทวีป แอฟริกากับ อเมริกาใต้เนี่ยมันจะแนบชิดกัน นะท่านลองไปดูแผนที่โลกตอนปัจจุบันฮะ ท่านท่านสังเกตขอบขอบโลก ที่ชัดที่สุดก็คือ เอ่อ แอฟริกาใต้กับแอฟริกาถ้าท่านลองเอามา ประกอบเข้าด้วยกันใหม่ก็จะเห็นว่ามันแนบชิดกันนั่นแหละคือมันบ่งบอกว่า แต่ก่อนนั้นมันมันอยู่อยู่ด้วยกัน และตรงกลางเนี้ยมันคือแนวแนวตะเข็บที่ว่าเป็นรอยแตกแยก นั้น นักวิทยาศาสตร์เขาก็ค้นพบรอยแยกนี้ในมหาสมุทร แอตแลนติกยาวไกลมันนับประมาณ หกพัน หกพัน กิโลเมตรนะคือจากเหนือสู่ใต้เลย ความยาวของรอยแยกนี้นะครับนั้นแสดงให้เห็นถึงว่า เอ่อมันมันหลักฐานถึงการทำให้เห็นถึงการกระบวนการแยกของทวีป แยกของทวีปปัจจุบันเหล่านี้มันจะก่อให้เกิดเรื่องของ การเกิดแผ่นดินไหวอะไรต่อมานะครับนะ แล้วก็นี่คือ Mount Pacific นะนี่แปซิฟิกอินเดียนะครับ ประเทศไทยเราก็ นี่เห็นไหมครับนี่คือประเทศประเทศไทยเรานะ <coughs> ในศูนย์ปีตรงนี้มันไหมเห็นไหมอ่าวไทยยังเป็นแผ่นดินอยู่นะเนี่ยผมยังเคลื่อนไม่หมด ตรงนี้เห็นไหม อ่าวไทยเนี่ยเป็นแผ่นดินอยู่นะ นะครับถ้าเราถ้าเราขยับต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเห็นว่า พอผ่านเวลาไปอีกนะครับนะเข้าสู่ยุคน้ำแข็ง สุดท้ายเนี่ยน้ำจากทะเล จีนใต้เนี่ยก็จะเข้ามานะครับนะจะเข้ามาในอ่าวไทยเราเราเราก็ไปต่อให้จบก็แล้วกันเนาะ โอเคนะครับ ลองไปลองดูให้จบนะเห็นไหมครับ น้ำก็เข้ามาเนี่ยกลายเป็นทะเลตื้นก่อนจากนั้นก็เป็นทะเลลึกอันนี้เป็นกระบวนการนะครับนะเป็นกระบวนการ นะ โอเคก็ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับก็ประมาณนี้